ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะฮะ อ่ะ เมื่อกี้เนาะก็กำลังจะเตรียมตัวนะฮะ ติดตั้งในส่วนของอาเหล็กดัดนะฮะผมเขาเรียกอะไรนะเหล็กดัดเหรอ
อ่า
นะครับกำลังเตรียมจะติดตั้งเหล็กดัดกันแม่ก็เดินมาพอดีเนาะเราก็พาแม่ไปชมห้องน้องๆนะฮะแม่ก็ดีใจแต่ว่าในความดีใจนั้นนะผมลึกๆ แม่ก็มีความตกใจแล้วก็เครียดอยู่นะเราก็ไม่รู้ตอนแรกเราไม่รู้ก็เลยสอบถามก็เลยหยอกอะไรกับแม่นะ แต่ปรากฏว่าพอเราคุยกันเสร็จปุ๊บ แม่ก็บอกว่าน้องพลอยเข้าโรงพยาบาลเนาะแม่ก็รีบเอาเอกสารแล้วก็รีบไปนะฮะเราก็เพิ่งทราบข่าวเมื่อกี้เนาะยังไงถ้าได้ข่าวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผมอาการของน้องพลอย เดี๋ยวผมกับพี่เอกก็จะเตรียมนะฮะอ่าติดตั้งเนาะเหล็กดัดตรงนี้นะฮะอืม
ต้องใส่
เดี๋ยวผมไปเอาสว่านกับน็อตมาจำลองเหตุการณ์ไว้ก่อนนะพี่อันนี้เขายิงกับน็อตเข้าไปเลยหรือเปล่าเดี๋ยวลองภาพดูน็อตหกตัวเหรอ ไหนข้างในไหนข้างนอก
อืมข้างใน
นี่ข้างในเหรอ
อืม ใช่
ใช่เนี่ย
ใช่ เฮ้ยนึกว่าผีหลอก
ตกใจหมดเลยหึ
ขวาขวาเคเค ขวานิดนึง ประมาณนั้น
ประมาณนี้เหรอ แสดงว่าข้างล่างต้องยิงใส่ไม้ฝาเหรอ
ซ้ายยกขึ้น
ฮะ
ไม่ไม่กระจกมันอันนั้นอยู่แล้ว
ฮะ
ซ้ายยกขึ้น
ไม่ข้างบนยิงใส่วงกบได้แล้วก็
ด้วยการที่ข้าพเจ้าแล้วก็
ฮะพี่
นี่พี่เอกพิจารณาเลย
ว่า
ข้างบนนี้เรายิงใส่วงกบเหรอ หรือว่ายังไง
ศิลปะ ตัวไหน
หรือว่ายิงใส่
ขอบประตูได้ไหมเดี๋ยวมันถึงไหมเดี๋ยวนะ
ข้างบนข้างบนน่ะถึงอยู่ข้างล่างไม่ถึง หรือจะไม่ฝาหมดเลยบอกหรือยังไง
พออย่าโผล่หน้ามาตกใจ
ใช่
เดี๋ยวนะ ไม่ฝาไม่อยู่ ไม่แน่นไม่แน่น
ไม่อยู่เนาะ
ไอ้วงกบเหล็กมันจะอยู่ประมาณเนี้ยได้อยู่ด้านข้างเนี่ย
ครับ ข้างข้าง
เราเจาะเราเจาะรูเจาะรูเพิ่มด้านข้างเอา
จอใหม่เหรอ จอใหม่ยิงยิงใส่เหล็กตัวคานเอาเนาะ
อ่าด้านบนด้านบนด้านบนก็ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่นะ
ครอบกันได้ไหม
ตรงนี้มีคานไหมนี่พี่พี่
มีสิแต่ว่ามันคานมันอยู่นี่นะ อยู่ล่างนี่เลย บนก็บนก็เหมือนกัน แต่บนอ่ะมันจะบนมันจะวางไว้ตรงข้างโน้นไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่เป็นไรเรายิงไม้ฝาได้เรา
ตัวนี้เหมือนมันจะมีคานรับวงกบตรงนี้เหมือน ใช่ไหม
ครับ
ถึงไหมมันออกมา
บอกพี่ปอนอะดูให้หน่อย
น่าจะโผล่มานิดนึงนะ
ครับครับครับเออใช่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 
คานรับวงกบตัวล่างอะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
ครับตอนนี้กำลัง
มีมีมี
โซเลจะเริ่ม
โอ้ยงั้นได้เลยแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเลย อันนี้ก็วิ่งข้าง
เดี๋ยวพี่ลองขึ้นไปดูว่ามันติดตรงไหนจะได้เคลียร์ออก
ทับหลังก็รู้สึกว่าจะมีใช่ไหมพี่
มีมีมี
อะเดี๋ยวขึ้นไปวางแผนก่อนแล้วก็จะได้เคลียร์จุดที่มันติด
ด้านข้าง
นี่ไงตอนนี้อันกัปตันแล้วก็พี่เอกจะติดนะคะ เหล็กดัดด้านหน้าเนาะ
มันไม่เข้า มันไม่เข้าล็อก
ให้กับห้อง
เอาไหม
ให้กับบ้านนะคะ ให้กับบ้านของน้องๆนะคะ
เอาไหม
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
เดี๋ยว เอาไง
จะติดตั้งได้หรือเปล่านะคะจะต้องแก้ไขหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เหมือนจะต้อง
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เออเคลียร์มุม หน่อยลบมุมนะพี่
กำลังพิจารณากันอยู่
เดี๋ยวต้องลบมุมออกครับ
เดี๋ยวลองตัดเพราะว่าลบมุมพวกนี้ออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะลบมุม
มันติดเหลี่ยมนิดนึง
อ๋อ
เอากล้องพี่เอกแล้วเนี่ย
ครับผม
ตกใจหมดเลย
ซึ่งเมื่อกี้นะครับ FC ครับ
ตัดออก
ผมก็ได้ไปวางแผนกับพี่เอกไว้แล้วว่า
ก็เราจะ ลบมุมออกเนาะก็
ตอนแรกเนี่ย
ครับ
จะยิงใส่วงกบ
ได้
มันกลัวมันจะไม่แข็งแรงเพราะวงกบมันเป็นเหล็กบาง เป็นอลูมิเนียมบางนะ ซึ่งเราจำได้ว่าตรงขอบหน้าต่างเนี่ย เราได้เดินเหล็กไว้รอบนะทุกท่าน ด้านข้างก็มีเหล็ก
เอกกำลัง
ด้านบนก็มีเหล็ก
กำลังงมเหล็กอยู่นะเอกชอบชอบตก
ด้านล่างก็มีเหล็กนะฮะเราจะพยายามให้มันตรงกับเหล็กตัวนั้นเนาะ
กำลังตก
มีมีมีหมดอยู่
ในการยึด มีเนาะ
สองอันใช่มีเราตัดขอบออกเตรียมน็อตยาวไว้เลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเลย เดี๋ยว
เอาสว่านใหญ่
ครับ
น่าจะใช้แรงเยอะ
เดี๋ยวพี่จะเตียขอบตรงนี้ออก ผมจะไปเตรียม
สว่าน
น็อตนะฮะน็อตยาว แล้วก็สว่านที่ใช้เราจะเป็นใช้สว่านตัวใหญ่เลย
อืม
เพราะแรงมันจะได้ถึงเนาะเดี๋ยวผมไปหาน็อตก่อน
เราจะยิงแบบทะลุไปเลยยาวๆไปเลย
FC อยู่กับเอดมินผมนะ ถ่ายรูปทำปกรอนะ
อ่าฮะ
ไปดูน็อตก่อน
อยู่กับน้องไอซ์
อันนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆก็ จัดให้น้องๆเลย
อืม
จะได้แบบว่าปลอดภัยจะได้
พี่เอกบอกว่าจัดให้น้องๆเลยสดๆร้อนๆนะคะ เพิ่งแกะกล่องเนาะเหล็กดัดนะคะ FC
โทรศัพท์ใคร
เหล็กดัดที่ FC ใจดีส่งมานะคะ
ปอนก่อนนะ
ส่งมาปุ๊บแกะปั๊บจะติดปั๊บเลยนะคะ
ทางนู้นโทรศัพท์มา
ติดปุ๊บเลย
เดี๋ยวผมจะไป
เดี๋ยวมารอลุ้นกันหน้าตาจะออกมาสวยงามหรูหราขนาดไหนนะทุกคน
ไป เคลียร์
บอกมันก่อน
มันยืดออกมาก่อนเลย
แต่ว่าเท่าที่เอ่อเอามาเทียบดูแล้วเนี่ย
เอกจะเคลียร์ส่วนที่มันยื่นออกมา
โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ FC
เราไม่สามารถที่จะทำได้
เหยียบเข้าไปดู
ตอนนี้พี่ๆก็กำลังเตรียมนะคะเครื่องมือนะคะเพื่อที่จะมา
ส่วนทางนี้นะฮะ
ยิงนะคะเหล็กดัดด้านหน้า
ก็กำลังทำเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยให้เด็กๆอยู่เนาะ
อ่า
ผมบอกตรงๆเลยว่ามันมันหนากว่าที่ซื้อมาแล้วมันแถมมากับตัวมันเนาะ
อืม
หนากว่าอยู่บ้าน
อือฮึ
เพราะอยู่บ้านไม่ได้หนาแบบนี้มันเอ็นอยู่บ้านมันเหมือนเป็นเหล็กบางๆอะ แต่อันนี้แบบหนาเลยนะอย่าง
อืม
ดูแบบนี้สวยเลยนะเนี่ย
หนาเลยเนาะ
ดูเข้ามาแบบนี้ยางสวย
นะครับ
ดูสวยพอดีเลยเนาะ
อืม สวย
ดูดีเลยอะแจ่มเลย
ปลอดภัยเลย เปิดหน้าต่างได้ทีนี้
อือฮึ
นะเปิดหน้าต่างนอนได้ในตี
ใช่ เปิดหน้าต่างทิ้งไว้เลยเวลาร้อนๆอะ
ใช่ นะอยู่บ้านผมก็เปิดนะ ผมเปิดมุ้งลวดออกแล้วก็นอน
อะฮะ
เพราะว่ายุงมันไม่กัดเพราะว่าเราเปิดพัดลม พอเราเปิดพัดลมปุ๊บยุงมันเข้ามาไม่ได้
อือฮึ
มันสู้แรงพัดลมไม่ได้
เราจะเปลี่ยนไปหาอะไร
โอเคครับ FC นะ
นะกัปตันไปหา
ก่อน
กัปตันแล้วก็
การหาอะไร
น็อตนะคะทุกคนเพราะว่าต้องใช้น็อตตัวยาวนะคะ
พี่เอกก็จะลุยนะติด นะครับ
เพื่อในการยิงเหล็กดัดเข้ากับหน้าต่างนะคะ
ติดน็อต อ่ายึด นะ ลูกกรงนะ FC กันคนแบบ
ยึดเนาะ พี่เอกก็
เข้าไปล้วงเข้าไป
ไล่หานะคะไล่หาเออเขาเรียกอะไรอะเหล็กเนาะที่ดัด
ข้างใน นะครับ ก็ติดเหล็กดัดเดี๋ยวเราก็จะมีงานทำเรื่อยๆนะ FC
ติด หน้าต่างนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะยึดเข้ากับตัวนั้นเลย
ผมก็จะหาตาแมว
ไปใส่แว่นตา
มาติดตั้งนะ FC ก็ตาม FC ตกแต่งนิดหน่อย
ตอนนี้พี่เอกก็จะตัดมุมออกนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เอาไปทาบเนาะมันติดมุมนิดนึงนะคะ
ลองแย่ดูก่อน
ทุกคน
น็อตมันที่ที่แถมกับตัวมันสั้นเหรอ
นี่ตัดมุมออกนิดหน่อย
มันมันมันสั้นเหรอ
เดี๋ยวแย่ดูนะพี่
โอ้พอดีครับ ตรงนี้ใส่ได้
ไหน
แต
ตั้ง
่
ฮะ
อ๋อตรงไม่ได้
มันมันต้องไม่ได้
นี่ไง
มันต้องให้ยาวกว่านั้น
ไม่ที่แถมมากับตัวมัน
ที่ที่
ต้องเจาะเจาะทะลุเข้าไป น่าจะได้หรอกใช้
ลดมุม
ไหนมันมันทะลุไหมลองดูดิ
ตัวนี้เจาะ ใช้ตัวนี้เจาะนำเข้าไปก่อน เพราะข้างล่างมันเป็นเหล็ก ตัวนี้
โอ้นี่หน่อยเดียวเนาะมันได้หน่อยเดียวเอง
ใช่ ตัวนี้มันเจาะเหล็กไม่ได้
แสดงว่าต้องเอา
ต้อง mark แล้วก็เจาะหัวเจาะเหล็กเข้าไปก่อน แล้วก็ตัวนี้นำเข้าไปเลย
นะครับ ทีเดียวมันจะเท่ากันหรือเปล่า พอเจาะปุ๊บไอ้ตัวนี้มันจะเล็กกว่านะ
เข้าอยู่
เพราะถ้ามันเล็กกว่าเนี่ยมันจะไม่ได้นะ
ดอกเล็กเราไม่มีเนาะ ดอกเจาะเหล็กอะเดี๋ยวผมไปเอา
โอ้ยไม่ได้กับตันอะพอไอ้นี้เจาะปุ๊บไอ้นี้ต่อในหลวมเลย
เดี๋ยวผมไปเอาดอกในรถผมดีกว่า
หลวมเลย
โอเคค่ะ
มา
FC
สวัสดีครับผม ก็ระหว่าง
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เพียงนี้
ที่พี่กำลังแต่งขอบเนาะ
ครับ
มันน็อตที่เรามีตัวยาวเนี่ย มันจะเป็นน็อตที่สำหรับยิงไม้นะ มันเจาะเหล็กไม่เข้า
หืม
เดี๋ยวผมไปเอาดอก
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็
เจาะเหล็กในรถผมมา
เหรอ
ผมมีดอกส่วนส่วนตัวอยู่
ลองวางดูอีกสักครั้งหนึ่ง
อ๋ออยู่ในรถนั่นใช่ไหม
นะครับ อะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
มาเราลองวางอีกครั้งหนึ่งว่ามันเข้าไหม
เดี๋ยวลองลองให้พี่เอกอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยว
น็อตเรามันเหมือนจะสั้นดอกเจาะเหล็กนี่
เดี๋ยว
ยกวางขึ้นดูนะครับว่ามันจะพอดีไหมยังไงนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวผมเอาดอกดอกเล็กมานำได้ไหม ดอกดอกสว่านอะ
อืม
ครับ
เนาะ
ได้อยู่
บังเปล่า
เดี๋ยวลองไปหาดูก่อนน่าจะมีอยู่ในรถผม
ไม่ไม่ไม่
ลายนี้ใช่ไหมลายนี้ใช่ไหม
เฮ้ย สวยเลย
ได้ไหม
อืมแจ่มเลยอะ
ข้างบน
เข้าล็อกนะ
ข้างบนเข้าไป
ดูกันว่าได้อยู่ไหมครับ
นี่ตัวนี้ไปได้อยู่
นี่ FC ว่าไง
มันได้ไหม
FC ว่าสวยไหมคะ
ตรงนี้ได้ได้ของนั้นเข้า
ปึ๊บปึ๊บ
เป็นไงบ้างครับผม สวยกดหนึ่งนะครับ
เมื่อกี้ได้ตัดมุมเอ่อกระจกนะคะ
ได้ไหม
ขอบกระจกเนาะออกนิดนึงเพราะว่าตอนเอาไปใส่ตอนแรกมันติดเนาะ
ว่าสวยนะกด
เลยต้องตัดเจียออก
มารัวรัวๆเลยนะครับ
แต่ว่า เราขอบนิดนึงเพราะว่าครั้งนี้มัน
ได้ไหม
ครั้งนี้มันห่าง
ดันมันหน่อยอะดันมันหน่อย
งั้นก็ล็อกครั้งนี้ไหมพี่ล็อกครั้งนี้มันจะขยับไปนั้นได้อีกนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันห่างอยู่หรือยังไง
เลาะเดี๋ยวเลาะมุมบนนี่ดีกว่า
โอเค
ก็เดี๋ยวเอาดีซอพี่หน่อยเพราะว่า ตัวนั้นมันตัวโชว์ข้างล่างเดี๋ยวเขาเห็น
ครับผม ได้ให้มันตัวล่างสนิทแล้วเนาะ
อืม
เนี่ยพี่ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ